สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้พาไปทำ ปลูกผักหรือทำสวนนู่นสวนนี่นะฮะ ก็คงจะพักผ่อน เนาะเปลี่ยนแนวกันมั่ง นะทำจุลินทรีย์มาหลายวันทำนู่นทำนี่มาหลายวันวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมารีแลกซ์นิดนึง นะครับวันนี้จะพามาตัดกล้วย นะครับนี่ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับ ซึ่งปลูกไว้ที่เนี่ยหลุมพอเพียง นะผมปลูกเอาเป็นพืช พี่เลี้ยงพืชนะครับวันนี้กล้วยไข่มันแก่แล้ว ก็จะพามาตัดนะครับมาตัด นะครับมาตัดกล้วยนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ เดี๋ยวเอาไม้ค้ำมันออกก่อน รีแลกซ์มาครับอันนี้เราจะตัดกล้วยที่เราปลูกเองเนาะ เอาไว้กิน กล้วยไข่นี่ก็ได้ครับ
ขนุน
อ๋อขนุนเขาขนุนมาให้
อ่าถึงแม้
เป็นยังครับ ยิบเอียก็ได้
เจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับเด้อขอบคุณครับ
เจ้า
ขนุน
เอิ้นให้น้องแปมก่อน
<laughs> มายังหูน้องแปมอ่ะ
โอ้โหไอ้นั้นก็อยู่บ้านจ้ะ
ครับ เมื่อกี้พอดีเขา คนข้างบ้านเขาเอาขนุนสุกมาให้ นะครับก็ไปรับขนุนเขาหน่อยนึง นะเขาเอามาให้ ชิ้นหนึ่ง นี่เราจะตัดตรงนี้ออกก่อนเนาะ ต้นนี้ก็จะเป็น สะเดาเขาเรียกว่าสะเดาหอมเนาะ หรือว่าสะเดาอินเดีย อันนี้อินเดีย อันนี้เราก็จะตัดตรงนี้มันก่อนนะครับ ได้ละกล้วยหวีกล้วยไข่ หนึ่งหวีหนึ่งเครือ นะครับกล้วยไข่ก็ลูกประมาณนี้ครับ ได้พันธุ์มาเพื่อนเขามาแบ่งให้มาจากกำแพงเพชร ก็เอาไว้กินเนาะ กล้วยไข่นี่เราถ้า เราทิ้งไว้นานๆไม่ได้นะครับมันแก่ต้องรีบตัด ถ้าปล่อยให้มันแก่มากกว่านี้นะลูกมันจะแตก กล้วยไข่เนี่ยนะครับท่านเพื่อนๆถ้าปลูกกล้วยไข่อยู่ไม่เหมือนน้ำว้านะครับน้ำว้านี่ ทิ้งไว้นานๆมันก็จะสุกที่ต้นมันเลยนะครับ แต่ว่ากล้วยไข่เนี่ยมัน ทิ้งมาหลายวันหรือทิ้งมานานไปเนี่ยมันแก่จัดมันจะแตก นะลูกมันจะแตก ทีนี้เราตัดเครือออกแล้วได้ต้องตัดใบ เดี๋ยวจะตัดใบตัดต้นมันออกเพื่อที่จะไปใส่ ปุ๋ยวงตะข่ายของผมนะครับทำปุ๋ยหมักวงตะข่ายอยู่ ส่วนกอเนี่ย ก็จะมีลูกของมันอยู่นี่ นะครับลูกมันอยู่ตรงนี้ เราตัดต้นแม่มาเหลือลูก นะครับกล้วยไข่มันก็นู่นครับ พวกกล้วยทุกชนิดกว่าจะได้กินก็นู่น8 เดือน 9 เดือนนะครับ กว่าจะได้กิน นะครับใช้เวลานาน8 ถึง 9 เดือน หลังจากตัดกล้วยเสร็จเรียบร้อยครับก็มาตัดเป็นหวีๆ นะครับ ส่วนต้นกล้วยผมก็ได้ไปใส่ที่กองปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มา เอากล้วยมาตัดเป็นหวีตอนนี้ได้อยู่6หวีนะกล้วยไข่รุ่นนี้ได้6หวี6หวีก็ พอกินในครัวเรือนเนาะ ถ้ามันสุกมามันมาก กินไม่ทันก็ไปแบ่งเพื่อนบ้าน แบ่งให้คนอื่นเขามั่งนะครับ สำหรับท่านใดมี ข้อคิดเห็นหรือจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องกล้วยเรื่องอะไรต่างๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับบางที บางบ้านบางท่านอาจจะมีสวนกล้วยที่เยอะกว่านี้นะผมมีแค่กอเดียวแล้วก็อันนี้มาคุยโม้คุยโตไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับก็วันนี้เป็นคลิปที่รีแลกซ์นะพาท่านผู้ชมมาตัดกล้วยไข่แล้วก็มาตัดแล้วก็นำต้นมันไปใส่ที่กองปุ๋ยหมักเสร็จแล้วก็มาตัดหวี นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ